กรณีที่เจ้าหน้าที่หมวดทางหลวงกบินทร์บุรี
เจ็ตสกีนะครับเข้าไปที่หน้าอุโมงค์แล้วก็ถูกน้ำพัดเนี่ยสูญหายไป
ขณะที่เข้าไปปิดระบบไฟฟ้าที่ตู้ควบคุมระบบไฟ
ชื่ออักษรสำราญผลค่ะ อายุ 40 ปี เป็นภรรยาของคุณนพดลสำราญผล
ผมชื่อนายสินสุภาแมนสถิตครับ เป็นเพื่อนร่วมงานกับนพดลสำราญผลครับ
วันนั้นเวลาประมาณตี 3อะค่ะ รับโทรศัพท์แจ้งมาว่ามีน้ำท่วมตรงบริเวณสะพานคลองยางหมูก่อนนะคะ แล้วทีนี้แฟนก็ออกไปตอนตี 3
ได้รับแจ้งมาจากศูนย์วิทยุจากสัจจะว่ามีน้ำท่วมหลากเข้าหมู่บ้านตำบลบุพามจนไปถึงบ้านทุ่มแฝกของเขตตำบลทุ่มโพครับนายนพดลสำราญผลได้ออกมาช่วยได้เอาเจตสกีไปกับเพื่อนร่วมงานเพื่อจะเข้าไปตัดไฟในอุโมงค์แต่ยังไม่ถึงตู้ไฟได้เกิดเหตุขึ้นก่อนคือกำแพงที่ว่า มันกันระหว่างคลองน้ำ กับบนผิวถนนมันพังลงครับก็เลยทำให้เรือของนายนพดลได้พลิกคว่ำแล้วถูกกระแสน้ำพัดหายไป
แล้วก็ภูมิใจมากค่ะที่เขาได้ทำหน้าที่ของเขา เพราะว่าเขาเข้าไปช่วยแบบเหมือนเขาตั้งใจเข้าไปอะค่ะ
คือมันเป็นแรงบันดาลใจที่อยากให้เราช่วยมากกว่าครับผมได้มาเห็นตัวอย่างอย่างนายนพดลมันก็เลยทำให้ผมมีตัวอย่างมีแรงบันดาลใจเพิ่มขึ้นมาเห็นแล้วอยากจะช่วยเหลือประชาชนหรือผู้ที่เกิดจากอุบัติเหตุเนี่ยครับ
ด้วยการทำงานของเขาเกี่ยวกับถ้ามีอุบัติเหตุตอนไหน ถ้ามีเจ้าหน้าที่โทรมา เขาจะไม่ปฏิเสธ เขาจะออกไปช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นเวลาอะไรก็ตาม ตีหนึ่งตีสอง ก็คือเขาจะไปทุกครั้ง ถ้ามีคนขอความช่วยเหลือ ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ภูมิใจนะคะ แต่อย่างน้อยๆก็คือมันเป็นสิ่งทำให้เราได้นึกถึงนะคะ เวลาเรานึกถึงเขาอะไรเงี้ย เป็นเหมือนรางวัลที่เขาทุ่มเทอะค่ะ